มาอยู่กับเกม Roblox ของแมปของเกม eyes the horror game ใช่แล้ว ซึ่งก็กี่คนวะเนี่ยฮะทำไมมาอยู่ห้องนี้กันหมด โอเค มา คือภารกิจของเราก็คือเก็บถุง เพื่อออกจากประตู ใช่แล้ว ประตูก็สีเขียว ดีไกถุงเสร็จแล้วหนึ่ง แล้วก็ดวงตาตรงนั้น กระสืออยู่ไหนกระสืออยู่ไหนกระสืออยู่ไหนเกือบตุยแล้วนะเมื่อกี้ โอเค อันเนี้ยเปิดให้มองไม่เห็นเหรอฮัลโหลมองไม่เห็นอันเนี้ยอ๋อ ปุ่มอายดูกระสือ โอเค แล้วก็ โอเค เก็บถุง โอเค นี่เป็นห้องครัวนะเก็บถุงมา4ถุงแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอายเหยียบถังขยะดีกว่า โอเคโอเควิ่งรีบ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 เดี๋ยวมากระสือมาชั้นนี้เหรอโอเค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 ใจเย็นไว้ เอาไปดิเพื่อน เฮ้ย เปิดประตูเกือบตุยแกส่งตรงโซฟากุญแจห้องใต้ดิน โอเค พออ่านออกได้เจ็ดถุงแปดถุง เฮ้ยกระสือมาชั้นนี้บ่อยจังอะโอเคโอเคต้องเดินค่อยๆเฮ้ย จริงดิ อยู่ชั้นใต้ดิน อ๋อ โอเคโอเคโอเคชั้นใต้ดินรีบรีบรีบเก็บถุง ถุงอะดิเกิลแล้วก็กระสือน่าจะมาล่างหรือไปบน มาลง
Surprise!
อ่ะมาแล้วมาเร็วมาเร็วทำอะไรไม่ได้หรอกแต่กระสืออยู่ชั้นไหนอะฮัลโหลกระสือ โอเคกระสือได้ไปบนงั้นก็ลงล่างไปเลย โอเค ล่างนี้น่าจะมีถุงเร็วๆๆๆๆสวัสดีหนู เปิด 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 โอเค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  เอามันไป เจอไอหนึ่งดวง แล้วก็ เสียงอะไรเนี่ยฮะเสียงกันเหมือนแบบเสียงคนพูดในตลาดอะ โอเคโอเค โอเค ถุงมันอยู่ไหนหมดอะเก็บถุงดิ สวัสดีเจ้าหนูน้อย หวังว่านายคงไม่กัดฉันนะโอเค หยิบ เปิด โอ้โหในนี้มี3ถุงเลย15ถุงแล้วแล้วกระสืออยู่ไหน อ่ะ ให้คนต่อหน้าเลยอ่ะฆ่าคนตรงนั้นอีก กระสือว่าฉันดี ช่างมาชั้นนี้บ่อยเหลือเกินเด้อ สวัสดี โอ้เจ้ากระสือน้อย เก็บเข้าไป16ถุง เก็บมา17ถุง อะไรอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลย แต่ชั้นนี้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาชั้นนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเข้าไปเข้าไปเข้าไปเอาปิดประตูทำไมเปิดเปิด โอเคน่าอยู่ชั้นบน ชั้นบนสุด โอเคโอเค งั้นเราก็ไปห้องนั้นก่อนห้องที่แบบมีประตูสีเขียว โอเคโอเคโอเค ไปทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ทันว่ะ เกือบตุย ทำใจหน่อย โอเคโอเคกระสือ มาตรงนี้หน่อยแล้วก็เลี้ยวขวาไป กระสืออยู่ตรงไหนเนี่ย อร่อยสิกระสือ กระสือจ๋าคิดถึงเจ้าเด้อ กระสือ ฮัลโหล น่าไปแล้วแหละ อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ววิ่งเกือมาลิงจะ ทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> โอเคโอเค โอเคแผนนี้ต้องแบบ กระสือมาอยู่ชั้นนี้อย่างเดียว โอเค มันยังไม่ไปอีกแล้วมันอยู่ชั้นนี้บ่อยเกินแบบกาแบบไม่ให้ไปเลยเหรอ โอเคโอเคกระสือหน้าไปแล้วแหละ โอเคงั้นเราก็ขึ้นไปบน เดี๋ยวขึ้นมาก่อนกระสือกระสือกระสือ โอเคเก็บถุงนี้ เฮ้ยโย่สวัสดีเพื่อนเราไม่รู้จักได้นะเป็นใครอ่ะโย่เป็นใคร เอาเก็บดิเก็บ ไม่เก็บ เก็บถุงตรงนี้แล้วก็เปิดประตูสักหน่อยเอาปิดประตูทำไมเดี๋ยวกระสือมาแบบ แปลกอีกนั่นไงมาแล้ว กระสืออย่ามาตรงนี้นะ เก็บไอ โอเค โอ้ยกระสือฆ่ากูรัวๆเลย โอ้โหมันช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน อายเก็บตรงนี้ แล้วก็ไปห้องตรงนี้ก่อน ห้องตรงนี้น่าจะมีถุงหนึ่งถุงโอเคจำได้ แล้วก็กระสือมาตรงนี้อีกแล้ว แล้วก็เก็บถุงแล้วก็เก็บกุญแจ เก็บถุงตรงนี้แล้วก็ข้างเตาเผา เอาวันนี้เสือน้อย โอเคโอเคโอเค speed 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 เร็ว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 โอ้สวัสดีมารออะไรหน้าห้องละแบบ โอเคกระสือน่าจะอยู่ชั้นล่างอ่ะ กำลังขึ้นมาบน นั่นไงว่าละ กระสือขึ้นบนลงล่าง ขึ้นมาอีกแล้ว นั่นไงว่าแล้วตายต่อหน้าเลย กระสือขึ้นบนลงล่างโอเค จะบนเฮ้ยทะลุได้อะโอเคเหมือนจะโปร งั้นเราลงล่างไปก่อนแล้วกัน กระสือน่าจะมาชั้นล่างช้าเกิน โอเคโอเคโอเค ปุ๋ยซีเมนต์ โอเคโอเคโอเคชั้นล่างเราต้องเก็บถุง นี้ไม่ถึงอีกไหมโอเคมี มาชั้นนี้อีกแล้ว คือแบบสวัสดี ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย โอเคเก็บถุง โอเคโอเค โอเคใจเย็นใจเย็นไว้ ใจเย็นเข้าไว้ โอเคโอเค มาอีกแล้ว มาบ่อยเกินชั้นนี้แบบไม่ไปชั้นบนชั้นกลางบ้างเลย ไปชั้นบนก่อนก็ได้เดี๋ยว เก็บถุงชั้นล่างเสร็จแล้วก็ค่อยไปชั้นบนต่อโอเค มา เก็บถุงแป๊บ17ถุงนะ ไปเร็ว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  go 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 ไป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  เก็บไอดิเก็บไอเก็บไอแต่เก็บไอไม่ได้ go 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 let's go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 . ที่เก่าอีกแล้ว มันตายบ่อยเหลือเกินตรงนี้ งั้นเราก็ไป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 โอเคโอเคโอเคกระสือกระสือ ไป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 เรียบร้อยตายต่อหน้าหนึ่ง เฮ้ยกระสือกระสือกระสือ ฮะ ทำไมกระสือแบบ เฮ้ยยูกระสือ กระสือเจอโอ้กระสือติดบั๊กโอ้โห แบบเอาหน้าชนกำแพง เกือบเกือบเกือบ กระสือมาไปเร็ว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  เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเน็ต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  เน็ตใครน่ะ เอาเน็ตผมเอา ว้าว เน็ตดี โอเค เก็บตรงดีแล้วก็ไป เฮ้ย ศพเต็มไปหมดเลย แล้วก่อนนะเพื่อน ได้ไปสองศพ แล้วก็ตายตาย คือตรงๆนะแบบทำไมมันผ่านยากเหลือเกินแบบคือพอหลังคลิปแบบมันผ่านขึ้นง่ายอ่ะด่านนี้แบบนี้ คือแบบ ก็คือแบบชอบมาชั้นนี้บ่อยเกินแบบไม่ง่าย เอาหวัดดี เฮ้ยยายมารออะไรตรงนี้สิรอรับชะตากรรมอย่างนั้นเหรอกระสือมาชั้นนี้ไปเลยโอ้โห โอเค เราว่าเราจะโดนกระสือไปตายบ่อยเหลือเกินนะ โอ้โหไอ้นี้ชอบรอเราแบบตายฟรีอ่ะ งั้นก็น่าไปชั้นบนแล้วกันนะ เอาลงล่างทำไมอ่ะเอา ไป กระสือ มาชั้นบนชั้นล่างเหรอจ๊ะ อ่ะ <laughs> กระสือจ๋า <laughs> เดินข้ามเพื่อนเราทำไม ได้ ทำไมแบบนี้กระสือ อ่ะ เฮ้ย กระสือมองไม่เห็น เยี่ยม มาเก็บถุง เก็บไปแล้วก็ เข้าห้องน้ำแบบเพื่อปัสสาวะ โอเคมาเก็บถุง ไป งั้นเดี๋ยวตุย โอเค ที่พี่จะเร็ว เฮ้ยกระสือฆ่ารัวๆเลย โอ้โหฆ่ารัวๆเลย โอ้โหฆ่ารัวๆเลย เฮ้ยเสียงอะไรมาเนี่ย มันมาจะดีแล้ว โอเคเราต้องเดินเข้าไป เก็บไอแป๊บนึงเก็บไอ กระสืออยู่ตรงไหนอะ กระสืออย่ามา เกือบตุย เคยขึ้นเข้าไป มันอยู่ชั้นนี้อีกแล้ว คือแบบมันชอบอยู่บ่อยอะชั้นนี้ ไม่รู้ทำไมเก็บอายแป๊บ เก็บดีอาย กระสือ อยู่ชั้นไหน โอเคว่าอยู่ชั้นใต้ดินกำลังขึ้นชั้นกลางอยู่ชั้น บนนี่แหละ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อดับเทียน งั้นก็มันขึ้นมาอีกครั้งใช่ใช่ จุดอัตโนมัติเอง ตามเทียนแบบมันจุดอัตโนมัติของมัน เออ ก็ได้อยู่ชั้นนี้ รับประกัน 100% 100% 100% 100% จริงจริงจริงๆโอเคโอเค ชั้นบนน่าสำรวจมาแล้ว แล้วเราก็เก็บชั้นตรงกลาง โอเคโอเค เก็บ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  เปิดประตู แล้วก็เก็บอะไรนะแชทโอ้ ฮัลโหลมี เน็ตบาลาบาก็เป็นบาลาโอ้ลาบา เอ้ยเข้าประตูดิเข้าประตู เปิด โอเคเมื่อกี้ประตูโดนปิดไป นั่นก็มันมืดอ่ะมันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะแบบ มีคนตายต่อหน้าด้วยนะอือหือ เป็นศพต่อหน้า กุญแจชั้นใต้ดิน16ถุง17 18รีบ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  11 ล้านนะ โอเคโอเคไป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  เปิดประตูชั้นนี้นะ โอเคโอเค โอ้หวัดดี นายไปเลยตายตรงนี้อ่ะ เออ แล้วเห็นใจวัวได้ โอ้โอ้ my god นี่มันแบบกระสือมันตายไปขึ้นมาหมดแล้ว เอา อย่าลงล่างสิขึ้นบนหน่อย โอเคมัน บัด การขึ้นบนก็สวยดีครับอือหือ ของดีครับดีๆครับ โอเค เสร็จแน่ เข้าประตูจะได้แบบ โอเคโอเค ให้กูดาววิ่งมาโอเค อีก10ถุง อีก10ถุงเองอีก10ถุงเอง แค่อีก10ถุง มันอยู่ชั้นนี้อีกแล้ว มันบ้าบ่อยจังวะชั้นนี้อ่ะ โอเคโอเค ว้าย เปิด โอเคเปิดแล้ว โอเคโอเคเก็บเก็บเก็บ ไปใช้นี่เหรอ โอเค มันอยู่ชั้นล่าง มันอยู่ชั้นล่างมันไม่ยอมไปไหนเลยไปชั้นบนก่อนเถอะชั้นล่างไม่มีใคร เก็บ บอลสักไหนอีกทางนี้ ทางไหนโอเคเอาขึ้นบนหรือชั้นกลางเนี่ย เก็บ อีก5ถุงเอง อีก5ถุง อีก5ถุง อีก4ถุงเองมันก็แค่4ถุง อีก4ถุงอยู่ไหน ฮัลโหล หนูก็ร้องจังเนี่ยเฮ้ย นี่ไงเธอได้1ถุง3ถุงเองมันจะผ่านอยู่แล้ว เฮ้ย 3ถุงอยู่ไหน มันมาชั้นนี้อีกแล้ว มันมาบ่อยเหลือเกิน ขออาจจะแบบอะไรนะ ไอสแวร์บาบาซัมรักซอมาฮาร์ดโรยว่า แบบ ถ้าฮาร์ดเนี่ยน่าจะแบบน่าจะยากแน่นอนโอเค บาฟาบาบาวีอินโทอินทูโอเคพี่เกตอ่านแล้ว เฮ้ยมันอยู่ชั้นนี้บ่อยอะ บ้านกลับมาอีกแล้วบ้า มา โอเค วาย วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเจอแล้วหนึ่งถุงเจอแล้วหนึ่งถุงตรงนี้อ้าว ก็แค่อีก3ถุงเองมันจะแบบ ทำไมมันทำร้ายกับเราแบบนี้ได้